สำนักงานสหกรณ์จังหวัดลำพูน นำโดยนางสาวกมลวรรณ นุชัย สหกรณ์จังหวัดลำพูน ข้าราชการ พนักงานราชการ และลูกจ้างประจำ ได้ร่วมกันดำเนินกิจกรรมตามโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน ประจำปี 2565 โดยสร้างการรับรู้ร่วมกันของบุคลากรในการดำเนินกิจกรรม ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆ และแจ้งให้บุคลากรทราบในที่ประชุม การมีสมดุลที่ดีระหว่างสุขภาพและชีวิตคนทำงาน ภายใต้หลัก 4 ประการคือ สะอาด ปลอดภัย สิ่งแวดล้อมดี และมีสุขนิสัย ด้านความสะอาด ได้จัดกิจกรรม Big Cleaning Day ในปีงบประมาณ 2565 จำนวน 2 ครั้ง และกิจกรรม 5 ส เพื่อทำความสะอาดอาคารสถานที่ ทั้งภายในสำนักงานและบริเวณสำนักงานให้มีความสะอาดเรียบร้อยอยู่เสมอ มีจุดรับประทานอาหารว่าง มุมกาแฟ มีสัญลักษณ์ป้ายและบอกทิศทางอย่างชัดเจน ทั้งจัดวางเครื่องคอมพิวเตอร์ ตู้และเอกสารชั้นวางอย่างเป็นระเบียบ ด้านความปลอดภัย มีแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยประจำหน่วยงาน ทั้งเตรียมพร้อมในด้านของอุปกรณ์ให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ มีพนักงานรักษาความปลอดภัย มีกล้องวงจรปิดรวมจำนวน 16 ตัว อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน มีแสงสว่างเพียงพอในเวลากลางคืน และจัดให้มีจุดจอดรถยนต์ รถจักรยานยนต์สำหรับเจ้าหน้าที่และผู้มาติดต่อราชการ ด้านสิ่งแวดล้อมดี มีแสงสว่างในการทำงานอย่างเพียงพอ มีการปรับภูมิทัศน์รอบๆสำนักงานให้สวยงามและน่าอยู่อยู่เสมอ มีการคัดแยกขยะ ด้านสุขนิสัยโดยการจัดบริเวณเขตสูบบุหรี่อย่างชัดเจน มีมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 กำหนดให้บุคลากรตรวจ ATK ทุกวันจันทร์ การสร้างนิสัยรักการออม เตรียมความพร้อมเพื่ออนาคต โดยโครงการฟินดีแฮปปี้ไลฟ์ การบันทึกรายรับรายจ่าย
เห็นไหมครับ โครงการฟินดีแฮปปี้ไลฟ์สำหรับ 3 เดือน วันนี้นะครับ ยอดที่เราทุบกระปุกได้ทั้งสิ้นนะครับ 3,129 บาท 75 สตางค์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ได้ออมเงินนะครับ ช่วยโชว์กันสักนิดนะครับ
ดำเนินกิจกรรมสาธารณประโยชน์ได้แก่ การบริจาคสิ่งของให้แก่โรงพยาบาล การบริจาคโลหิต และการร่วมกิจกรรมจิตอาสากับส่วนราชการต่างๆ กิจกรรมทำบุญตักบาตร กิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่เนื่องในประเพณีสงกรานต์ กิจกรรมพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ในสำนักงาน การร่วมรับประทานอาหารร่วมกัน กิจกรรมตรวจสุขภาพประจำปีให้บุคลากรในหน่วยงาน และมีการจัดกิจกรรมออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ทั้งการเดินวิ่ง การเล่นโยคะ การเล่นแบดมินตัน การเล่นเปตองในกิจกรรมเปตองเปเธอ 3 ส 1 ป สมดุลชีวิต เพื่อนำไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน เป็นแนวทางนำไปสู่องค์กรที่มีประสิทธิภาพ บุคลากรผู้ปฏิบัติงานทุกระดับ หากทำงานอย่างมีความสุข ย่อมเกิดความรักความผูกพันต่อองค์กร อันจะส่งผลต่อการพัฒนา สร้างสรรค์ ผลิตงานที่มีคุณภาพต่อองค์กรต่อไป